มาช่วงที่สองของรายการสิงห์ทัศนานะคะดิฉันยังอยู่กับท่านนายอำเภอบ้านแพ้วซึ่งตอนนี้ท่านบอกจะพามาดูกรณีศึกษาหนึ่งในตัวอย่างวิถีเกษตรกรทั้งแบบพอเพียงแบบมีความสุขแล้วก็มีตังค์ด้วยนะคะ
อืมมีตังค์ด้วยนี่เรื่องสำคัญ
อันนี้คือ ค่ะลักษณะเด่นของสวนที่จะพามาดูนี่คืออะไรคะ
สวนที่จะพามาดูนี่เป็นสวนมะม่วงอกร่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่อื่นไม่มีเนื่องจากว่ามะม่วงอกร่องเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นมะม่วงไร่ซะเป็นส่วนมากนะฮะ
คือที่เห็นขายๆกันอยู่เนี่ยมันต่างจากที่นี่เหรอคะ
มะม่วงไร่ ต่างต่างกันมาก
อ๋อ
นะครับรสชาติก็ไม่เหมือนเนื้อก็ไม่เหมือนรูปร่างก็ไม่เหมือน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะมะม่วงที่กำลังจะพาไปชมเนี่ยจะเป็นมะม่วงอกร่องสวน
ค่ะ
นะครับซึ่งปลูกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณก็คือปลูกตามร่องสวนนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นปลูกเป็นแปลงๆแต่จะปลูกตามแนวทางเดินบ้างปลูกตามแนวขนาดสวนบ้างนะฮะ
ค่ะ แล้วแล้วสวนหลักอ่ะเขาปลูกอะไรกันคะ
สวนหลักก็จะมีปลูกพวกชมพู่องุ่นนะฮะกล้วยมะนาว
คือจริงๆแล้วหลักๆคือปลูกพวกนั้นแต่ว่าเอามะม่วงเนี่ยมาแซมตามท้องร่อง
ใช่ ใช่นี่แหละคือเศรษฐกิจพอเพียงแหละคือใช้พื้นที่ให้เต็มพื้นที่แต่เดิมเนี่ยมะม่วงอกร่องก็ไม่ใช่สินค้าที่โดดเด่นมากแต่ปัจจุบันเนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยตัดต้นทิ้งไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของบ้านแพ้วเนี่ยก็ยังปลูกอยู่
ค่ะ
มีมากพอไม่ไม่ปลูกปุ๊บเนี่ยความต้องการของตลาดมีสูงเนื่องจากว่ามะม่วงอกร่องเนี่ยเป็นมะม่วงที่คุณหนิงต้องรู้ว่ามันกินกับข้าวเหนียวอร่อยที่สุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยกว่ามะม่วงอื่นๆเพราะฉะนั้นมะม่วงอกร่องเนี่ยจึงเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของอำเภอบ้านแพ้วจึงเป็นที่ที่เดียวที่เรามีมะม่วงอกร่องมาก
ค่ะ อื
แต่แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีปลูกมะม่วงอกร่องอยู่ประมาณสัก
ม
สามสี่สิบ ต้น สี่ห้าสิบ ต้นก็แล้วแต่
คือจะเป็นอย่างนี้ซะเยอะเลย
ส่วนมากทุกบ้านจะมีมะม่วงอกร่องอยู่ตามแนวสวนตามขนาดสวนอยู่ทุกบ้าน
แต่จากแต่จากที่มะม่วงอกร่องเคยเป็นพระรองตอนนี้ขยับมาเป็นพระเอก
อ่า เริ่มเป็นพระเอกแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าหาที่ไหนไม่ได้นะฮะแล้วก็คุณภาพที่ดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกเนื่องจากว่าต้นหนึ่งที่จะพาไปชมเนี่ยสามสี่สิบปีสี่ห้าสิบปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับนานมากนะฮะนอกจากอีกเรื่องก็คือนอกจากจะเอามาต่อตามาติดตาอะไรเท่านั้นเองนะฮะแต่ต้นเก่าๆต้นโบราณเนี่ยหาน้อยมาก
อืม ค่ะถ้ายังพอมีให้ชมเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปชมข้างในนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดู ครับ ฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพาไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะฮะเรื่องครับครับนี่ฮะผู้ใหญ่
นี่เหรอคะ
ครับสวัสดี
แก้วครับ
ท่านผู้ใหญ่
ครับนาสวัสดี
อยู่พอดีฮะครับผม
แก้วสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับนาค
ครับผม
ะ
รับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
แหมมาเยี่ยมสวน
นะเชี่ยวชาญ
ครับ
ค่ะ
ด้านมะม่วงอกร่องโดยตรง
ครับ ม่วงกล้อง
ดู
นะครับ
ดูแต่ละต้นเนี่ยลูกดกอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับอกร่องจะดกมันมีหน้านี้เป็นฤดูกาลของมัน
ค่ะ
ครับฤดูกาล
ค่ะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้ามาเร็วกว่านี้สองสามอาทิตย์นี่ดกกว่านี้อีก
ดกกว่านี้ครับตอนนี้สอยตอนนี้ก็จะเริ่มวายแล้ว
จริงเหรอคะ ค่ะ
วายครับเริ่มวายลง
ค่ะผู้ใหญ่มีทั้งหมดสักกี่ต้นคะอกร่องแท้ๆอย่างนี้
บ้านแพ้ว
หมายถึงถ้าถ้าเฉพาะตรงนี้เองเนี่ย
จะ อ๋อถ้าว่าในสวนนี้ก็สี่ห้าสิบต้นเพราะรอบห้า
สี่ห้าสิบต้น
นี่เขาจะปลูก
สิบต้นรอบสวน
ค่ะ
อย่างที่อย่างที่ผมบอกก็แต่ละบ้านก็จะมีสี่ห้าสิบต้นแต่จะเป็นรอบคันขนาดสวน
ฮะ แต่ละบ้านเขาจะมีรอบคันล้อม รอบคันล้อม
ค่ะก็จะประมาณอย่างนี้กันลักษณะเด่นมันยังไงคะ
ครับยาวไปครับ เออ
อกร่องขนาดเด่นเป็นมะม่วง ต้องกินกับข้าวเหนียวรสชาติจะหอมและหวาน
ค่ะต้องรอให้สุกเนี่ยถึงจะ
กินก็ ต้องรอให้สุก
เด็ด
สุกแล้วเด็ด
สุด อืม
พอได้เปอร์เซ็นต์ของมันแก่แล้วก็เอาไปบ่ม บ่มแล้วกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รสชาติดีสุด
ค่ะ
จากเป็นรองตอนนี้บางเป็นหนึ่งของบ้านแพ้ว
ค่ะ
อกร่อง
ค่ะ
อกร่องบ้านแพ้วคนรู้จักกันมากขึ้นนะไม่กี่ปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อยุคสิบกว่าปีที่แล้วเกือบสูญหายไปจาก
อ๋อ
บ้านเรา
เอ่อ มันปลูกยากไหมคะ ถ้าเราจะดูแลอกร่องแท้ๆพันธุ์ดั้งเดิมแบบนี้ค่ะ
ไม่ยากครับอกร่องนี่ไม่ยากเดี๋ยวนี้ได้ใช้วิธีการติดตา เปลี่ยนสายเปลี่ยนตา
อ๋อ ค่ะ
จากเอาตาจากต้นแม่มามาใส่ มะม่วงพันธุ์อื่น
ค่ะ
โดยโดยการติดตาแนะนำอย่างต้นนี้
ค่ะ
ต้นนี้คือนู่นคือสายพันธุ์แม่คือต้นใหญ่นี่คือสายพันธุ์แม่
ต้นใหญ่นี่สายพันธุ์แม่เหรอคะ
ครับสายพันธุ์ต้นแม่แล้วเราเราก็ตัดยอดมาติดตา
แต่ว่านี่อายุต้องอายุต้องเก่าแก่มาก
หลายสิบปีครับตอนนี้สี่ห้าสิบปีขั้นต่ำอย่างนี่เพิ่งติดตาได้สองปีสองปีเศษ
ๆ และและอย่างนี้กี่ปีคะ สองปีก็ให้ผลเยอะอย่างนี้เห
ต้น
ๆจากจะติดตาฮะ
รอคะ
ต้นก็เตี้ยกว่าจะติดตามมา
ต้นเดิมต้นเดิมมันมันคือ
ค่ะ
มีตอเดิม
มะม่วงสายพันธุ์อื่น
เอาตอเดิมจากสายพันธุ์อื่น
อ๋
ตอนเดิมจากสายพันธุ์
แล้วเอาตา
อ
อื่นแล้วก็เอาตาเนี่ยมาฝากสองปีตอนนี้สองปีเสร็จ
ตาอกร่องมาติด มาฝากไว้ ครับก็คืออาศัยต้นแม่เขา
อาศัยต้นแม่
ค่ะ
มาอาศัยต้นแม่เขา
ค่ะ
แล้วติดตา
คือจริงๆถ้าเกษตรกรพูดกันนี่จะเข้าใจง่ายแล้วก็จะจะชำนาญเลยนะคะ
เข้าใจเข้าเข้าใจทีเดียวเลยครับครับ
ใช่
คือถ้าเกิดว่าคนจะมาเริ่มลงทุนหลังๆนี่ท่านนายอำเภอบอกว่ามันเกือบหายไปแล้วก็เมื่อก่อนเป็นพระรองตอนนี้กลายเป็นพระเอก
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราจะรณรงค์ให้คนบ้านแพ้วเนี่ยหันมาปลูกอกร่องซะเยอะๆเนี่ยมันมันเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้เพราะว่าก็ทำลักษณะนี้ก็คือลักษณะของติดตาก็คือเอาไปฝากกับต้นแม่ต้นอื่น
ค่ะ
นะครับแต่ขณะนี้เนี่ยของมีน้อยเนี่ยกลับดี
อืม ค่ะ
เพราะว่าดูแลรักษาง่ายแล้วก็ทำให้คุณภาพสูง
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามถ้า
แล้วก็มีมูลค่าเพิ่ม
มูลค่าเพิ่มแต่ว่าถ้าทำมากเนี่ยนะฮะก็จะไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงแล้วเป็นทำลักษณะของการตลาดมากๆเนี่ยปุ๊บพอผลผลิตมากเนี่ยการดูแลก็ลำบากถ้ามีมากก็ทำให้ล้นตลาดด้วยพอล้นตลาดมาก
พอปริมาณเยอะก็
ครับ
ก็ถูก
คุณภาพลด
ก็คุณภาพลดราคาก็ถูกคุณภาพก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็พยายามจะคุมไว้ที่อัตราที่
อืม ค่ะ
ประมาณประมาณเอาที่เหมาะสำหรับการช่วงของการบริโภค
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ล้นตลาดมากเกินนะเพราะว่าผลเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่มีมากเกินเนี่ยราคาจะจะจะลงทันทีครับ demand supply มันตายตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ตกทันที ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูตัวนี้ด้วย
ผู้ใหญ่เห็นว่าเป็นวิทยากรให้ความรู้แขกไปใครมาก็มาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาขอความรู้เยอะเลยนี่เหมือนเป็นเป็นปราชญ์ในท้องถิ่นเลย
ครับ
ใช่ฮะเป็นภูมิปัญญาเลยตั้งถ่ายทอดมาครับ
ไหมคะเป็นปราชญ์ชาวบ้านเลยนะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเลยนะคะ หลักสำคัญในการที่จะมีมีชีวิตแบบเกษตรกรที่อยู่ดีกินดีและมีความสุขด้วยเนี่ย หลักมันคืออะไรคะ
การกินดีอยู่ดีและมีความสุขเราต้องรู้จักใช้รู้จักจ่ายและต้องทำและต้องดูแลด้วยตัวเองบางครั้งต้องจ้างบ้างบางครั้งเราต้องดูแลด้วย ถ้าเราจ้างเขาทั้งหมดเนี่ย ทุกอย่างเราเราเกษตรกรอย่างเราเนี่ย
ไม่เหลือ
เราต้องดูแลผลผลิตของเราด้วยด้วยสายตาของเรา
อืม
เราต้องใช้คนงานบ้าง
คือคล้ายๆเป็น คิว ซีในตัว
เป็นคะเราต้องดูแลเอง
อืม
แล้วต้องศึกษาจากเพื่อนบ้านไม่ใช่เราเก่งคนเดียวนะ
อืม
เพื่อนบ้านบางคนเก่งกว่าเราแล้วก็เอาส่วนดีของคนที่เก่งเอาเรามาปฏิบัติและแนะนำคนอื่น
อืม
ความรู้ตรงนี้ไม่ใช่ผมมีเองจากเกษตรกรรอบข้างเพื่อนพี่น้องคนในในตำบลเรานี่แหละบางคนเก่ง
สะสม
แล้วก็มามาเรียนรู้กัน แล้วมาช่วยกันว่าอะไรที่มันทำให้เกษตรกรมีผลผลิตสูงต้นทุนต่ำ
อืม
แล้วก็เราก็ได้ราคาพอได้ราคาดีปั๊บเราก็มีกินมีใช้
ค่ะ
เกษตรกรที่จะอยู่ได้ทุกวันนี้
ค่ะ
อย่างอกร่องเนี่ยปีนี้ทำให้เกษตรกรมีเงินใช้เยอะมาก
ค่ะ กิโลเท่าไรคะที่นี่?
สูงสุดถึงเก้าสิบห้าบาท
นี่ขายส่งนะคะ
ครับขายส่งจากที่มา
ส่ง
เขาเขามารับถึงสวนเลยเหรอคะ?
ที่เนี่ย
มีมารับเลย
มีเดี๋ยวผมจะพาเข้าในโรงบ่มไปดูโรงบ่มเนี่ยเข้าโรงเข่งแบบไหนเนี่ย
อ๋อ
มารับ
ค่ะ
กิโลละเก้าสิบห้าบาทไซส์ใหญ่สุด เบอร์ใหญ่สุดเก้าสิบห้าบาทปีนี้สูงสุด
อ๋อ ค่ะ
ตอนที่สูงสุดเลยเก้าสิบห้าบาทจากนี้จากจากจะโรงบ่ม
ค่ะ
เก้าสิบห้าบาท
แต่ อย่างที่หลักสำคัญที่ท่านผู้ใหญ่ให้ไว้ ก็คือว่า เอ่อ รู้จัก รู้จักอยู่พอประมาณนะคะรู้จักอยู่รู้จักใช้แล้วก็
ครับครับยังอยู่พอประมาณครับ รู้จักใช้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าข้าเก่งคนเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ครับ
เอ่อ แก่งแย่งกันแต่ว่า
ไม่ใช่ครับ
มารวมกลุ่มแล้วก็แลกเปลี่ยนใครเก่งใครก็ถ่ายทอดวิชาซึ่งกันและ
ครับ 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 เดี๋ยว
ใช่
กันใช่ไหมคะ
นี้คนบ้านแพ้วจะเป็นอย่างนี้คือว่าเราบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเราต้องมาศึกษาซึ่งกันและกัน
ไม่หวงวิชา
อืมน่ารักมาก ๆเลยค่ะ
อีกคนเก่งทางด้านดูแลต้นอีกคนเก่งทางด้านให้ผลผลิตดก
ไม่หวงไม่หวง
เนี่ยทุกคนเราจะ
อืม
ใครเก่งอะไรก็สอนเพื่อน
มานั่งคุยกันอ่ะมามาคือเรามาคุยกันแล้วเอาส่วนดีแต่ละคนเนี่ยมามาปฏิบัติ
เออ น่ารักมาก
ไม่ใช่ผมจะเก่งคนเดียวไม่ใช่เกษตรกรทุกคนจะเก่งเกษตรกรทุกคนเนี่ยจะไม่เก่งไม่เท่ากัน
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนมีภูมิรู้ตรงนี้ก็มาคุยเนี่ยของผมมะม่วงดกผมทำอย่างนี้นะคนนั้นผมม่วงผมลูกใหญ่ผมทำอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมติดช่อดีผมทำอย่างนี้ก็เราก็เอาเอาแต่ละคนมาปฏิบัติมารวมกันเอาส่วนดีแต่ละคนมา
ค่ะ ค่ะ
มาชี้แจงมาคุยกันวงเดียวกัน
แล้ว แล้วอย่างนายอำเภอ หรือว่าทางทางภาครัฐมีส่วนเข้ามาสนับสนุน
ครับ ก็นี่แหละครับในเรื่องเรื่องของการสนับสนุนก็คืออย่างที่ผมเรียนคุณหนิงมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเรื่องของการนำเศรษฐกิจพอเพียงหรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาเป็นตัวเสริมเนี่ยพื้นฐานชีวิตเดิมของคนบ้านแพ้วเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนื่องจากเป็นสังคมเกษตรกรรมสังคมเกษตรกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสังคมเป็นเครือญาติเป็นเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการภูมิปัญญาที่มันส่งกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยแล้วก็ถ่ายทอดกันไปอย่างที่ทางท่านผู้ใหญ่บอกเนี่ย
อย่างงี้ไหมคะ? อือฮึ ค่ะ
จึงมีเยอะนะฮะอันนี้แหละเราเอาตัวนี้มาเป็นตัวชูแล้วก็นำเข้ามาเสริมพยายามให้เขารวมกลุ่มกันพยายามให้เขาไม่ห่วงวิชากันนะให้เขาพยายามถ่ายทอดซึ่งกันและกันแล้วก็ให้มันตกทอดไปสู่รุ่นลูกหลาน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะให้เห็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยว่าบ้านแพ้วเราดีตรงไหน
ค่ะ
บ้านแพ้วเรามีเอกลักษณ์อะไรที่เหนือกว่าคนอื่นเขาที่เรามีศักยภาพอะไรที่เราเด่นกว่าคนอื่นเขาก็
อืม ค่ะ
ทุกคนก็เอาออกมาแสดงนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยขณะนี้เนี่ยในส่วนของอำเภอเนี่ยพยายามจะจัดตั้งศูนย์เรียนรู้
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นลักษณะของศูนย์เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านศูนย์เรียนรู้ตำบลนะครับเพื่อจะถ่ายทอด
ค่ะ
ภูมิปัญญาของแต่ละคนที่มีอยู่เนี่ยให้มาศึกษากันให้มาศึกษาอย่างที่ทางท่านผู้ใหญ่บอกนะครับเพื่อจะตกทอดไปให้คนอื่นเพื่อให้รู้เทคนิควิธีการใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของทางราชการเองก็มาเสริมในเรื่องของเอ่อการวิชาการฮะ
วิชาการบ้างฝึกอบรม
ใช่ครับ
อ่าครับ
บ้าง
ครับ
เทคโนโลยีแล้วก็ตลาด
มีนวัตกรรมอะไรก็มาถ่ายทอด
ตลาดบางส่วนซึ่งตลาดเนี่ยตอนนี้แทบไม่ต้องไปยุ่งเลยเนื่องจากว่าผลผลิตที่เราที่ผมบอกคุณหญิงตั้งแต่ต้นไงว่าผลผลิตของมันดี
ของดีอะ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นของของดีมีน้อย
ค่ะ
คุณภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแย่งกันอยู่แล้ว
แย่งกันอยู่แล้ว อืม
คนที่คนที่ต้องการเนี่ยมารับถึงสวน
ค่ะ
คนสวนไม่ได้ไปส่งเอง
ไม่ได้มา
ค่ะ
ครับ
ส่งเองครับมาก็มารับที่นี่เดี๋ยวรถเขาจะมาทุกเดี๋ยวจะมีการลงเข่งรอไว้
เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นหน่อยสิ
ครับ
เดี๋ยวพา
ครับได้เข้า
คะผู้ใหญ่คะ
ไปชม
ลงบ่มเลยครับครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะนำไปเลยค่ะ
นะไปพาไปชม
ครับ
ไป
เชิญเชิญครับนาย
ไปคุณหญิงเชิญ
เชิญค่ะ
นายครับนี่
อ๋อ นี่พอเก็บมาจากสวนก็จะต้องมา
อ่า
เข้าบ่มครับลองบ่ม
อยู่ในโรงบ่มอย่างนี้
อันนี้คือที่เขาบ่มอยู่
อย่างนี้ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับได้ครับนี่ครับนี่วิธีนี่แนวทางการ
เปิด
นี่คือการบ่มมะม่วงโอ
บ่มนี่ ฮะการบ่มฮะการบ่มมะม่วงฮะนี่มะม่วงกรองแล้วก็เอาแก๊สวางครับ
้ คือเราก็เอามากองอย่างนี้ เป็นหลายๆชั้น
แล้ว
และในห่อนี่คืออะไรคะ
ครับ แก๊สแก๊สให้ความร้อน
อันตรายไหมคะ
ไม่อันตรายครับตัวนี้ให้ความร้อนให้มะม่วงมันร้อนเสมอมันได้สุกเสมอและให้เกิดความร้อนต่อลูก
ค่ะ
นี่คุณหญิงจับดู
มะม่วง
อ๋
แก๊สมันก็จะร้อนตัว
นะ
อ
แก๊สมันก็จะร้อน
แก๊ส
ใช่ค่ะ
อ่า
แก๊สตัวนี้จะร้อน
แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีตัวแก๊สอย่างเงี้ยกระจายอยู่ทั่วๆ
ครับ
ห่างห่างฮะกระจายให้เกิดความร้อนพอดีของมะม่วงมะม่วงก็จะสุกเสมอพร้อมกันและจะสีเดียวกัน
ไป
แต่
อย่างนี้นี่เอง
จะสีเหลือง
แต่นี่เวลาเขาเก็บมาเขาก็เก็บจัดแล้วนะ
เก็บจัดนี่เก็บจัดมะม่วงนี่เก็บจัดมาก
เก็บจัดมาก อืมมันจะม่วงไม่
ค่ะ
นี่นี่มะม่วงนี่เพิ่งบ่มมาเช้าคือเอาเข้ากรองมาเช้า
อ่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะผ่านไปทางนู้นคือว่าสองหนึ่งคืน
ค่ะ แล้วถ้า ถ้า ถ้าไม่บ่มมันจะเป็นยังไงคะทำไมต้องบ่ม
ไม่บ่มก็สีมันถ้าไม่บ่มมันก็คือออกตลาดจะไม่มีคุณภาพเพราะสีมันก็จะไม่สวยฮะกระดำกระด่าง
คือเปลือกก็จะกระดำกระด่างอะไรอย่างนี้ ค่ะ
มันจะไม่สวย
ค่ะ พอนึกออกแล้ว
นะฮะ
ทีนี้พอมาอยู่ขั้นตอนอย่างเงี้ย แล้วก็คลุมกระสอบไว้อย่างงี้นานไหมคะ
ครับ สองคืน
สองคืน
ปกติคุมสองคืน
ครับสองคืน
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่เพิ่งผมมาเช้า
ค่ะ
นี่ผมเช้าเมื่อเมื่อตอนเช้านี่ผมตอนเช้าเพราะเราใช้กระดาษปิดหนึ่งชั้นกระดาษปิดหนึ่งชั้นแล้วก็เอากระสอบห่มห่มเข้ามา
อืม ค่ะ
ห่มเสร็จแล้วนะไว้อย่างเงี้ยสองคืน
อย่างเงี้ยสองคืน
สองคืนแล้วก็นี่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 คืนที่หนึ่งผ่านนี่เราต้องออกวันนี้เพื่อจะเอาของของใหม่เข้า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะท่านผู้ใหญ่ดู
ครับนี่
สองคืนแล้วก็มาตรงนี้
เรียง
ครับนะนี่นี่หนึ่งคืนครับเนื่องนุ่นบ่มมาเช้านี่หนึ่งคืน
นี่คือพร้อมส่งแล้วเหรอคะ ค่ะ
ถ้าเราต้องรีบเอาออกเพราะว่าเราได้ส่งทางไกลได้เพราะมันจะเอาเขียว
ค่ะ
อืมอืม
หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วไปพรุ่งนี้ก็ผิวก็จะสวยจะจะเหลืองขึ้นอีก
อืม อืมอืมอืม
พรุ่งนี้ผิวจะเหลือง
การ การเรียงซ้อนก็ต้องมีเทคนิคเหรอคะผู้ใหญ่
มีฮะต้องใช้ฝอยรองแต่ละชั้น
อ๋อ ฝอยอย่างเงี้ยมาลองเป็นชั้น
ฮะแล้วเราปิดลูกมะม่วงชั้นหนึ่งแล้วก็เอาเอาม่วงทับแต่ละชั้นเข่งประมาณสี่ชั้น
ๆเอาลูกมะม่วงเรียง แล้วก็เอาฝอยมาทับอีกเหมือนขนมชั้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับเป็น
อืม
แล้วสี่ชั้นขึ้นมาข้างบน
ชั้นชั้น สี่ชั้น
โอ้โห ละเอียดมากเลยนะคะ
ตอนนี้สี่ชั้นครับ
ละเอียดมาก แล้วต้องเห็นเป็นกองๆอย่างนี้ดูเหมือนขนาดต่าง
คัดไซส์คัดไซส์
ขนาดอ่า
ค่าขนาด
กัน
ขนาดจะต่างกัน
ต่างกันไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สาม
ค่ะ
จะเป็นสามไซส์
แต่ว่าที่ผู้ใหญ่บอกว่าแพงกิโลละเก้าสิบห้านี่คือไซส์ใหญ่
ต้องไซส์หนึ่ง
อันนี้คือไซส์หนึ่งนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่าไซส์หนึ่งไซส์ใหญ่
ขอจับเป็นเอ่อ
เนี่ยเนี่ยฮะไซส์หนึ่งเนี่ย
เป็นบุญมือนิดนึงนะคะ โอ้โห เปลือกก็ใสนุ่มด้วยนะคะ แล้วก
เนี่ยเนี่ย็
ขนาดใหญ่
อืมลูกใหญ่ๆเลย
เนี่ยขนาด
อย่างนี้คือราคาดีมาก
ครับ
นี่คือ เอ่อ กิโลละ เก้าสิบห้าเวลานี้นะ
ออกจากสวนนะออกจากสวน
นี่คือขายส่งนะ ถ้าเกิดว่าไป
ขายส่ง
ไปซื้อในตลาดสดในกรุงเทพก็ร้อยกว่านะคะ
กรุงเทพก็ร้อยกว่าเยอะ เยอะฮะครับ
ค่ะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำจนให้สุกงอมเหลืองมากเพราะว่า
เพราะ ระยะการส่งขนส่งอีก
เอ่อ
อีกวันหรือสองวัน
ค่ะ
พอถึงผู้บริโภค
อ่าก็กำลังกิน
ฮะมันถึงพอดีถ้าเราออก
ไม่งอมมาก
ไม่
จากนี่
ไม่
งอมไม่
สุกเกิน
งอมมาก
นิ่มเละ
ไปเนี่ยไปถึงผู้บริโภคสองวันมันก็จะความหวานจะถอย
ครับ
ค่ะ
ฮะถ้างอมเกินไปจะถอย
อา
ถ้าเงี้ยออกจากเราสองคืนนี่นี่หนึ่งคืนเท่านั้น
ค่ะ
จริงๆแล้วออกต้องสองคืน
ค่ะ
ที่โรงบ่มของเราตอนนี้มันเต็ม
ก็ต้องรีบกระจายออกไป
ฮะกระจายนี่ออกเดี๋ยวของใหม่จะเข้า
โอ้โฮ
เดี๋ยวของที่ซอยมาจากสวนจะเข้า
นี่ต้องทำกันทั้งวันทั้งคืนอย่างงี้เลยเหรอคะช่วงฤดูมันเนี่ย
ครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะทำจนเสร็จ
ค่ะ แล้วเวลาที่เขามารับเนี่ยก็จะไปทั้งอย่างงี้เลยอ๋อ
นี่ฮะทางนี้ ครับ
แล้วก็แพ็คมา นี่คือรอขนส่งแล้วเหรอคะ
ครับครับนี่รอขนส่งจะมีรถมา
เขามาซื้อถึงที่นี่เลยนะคะ
ครับนี่ขนส่งเขาจะมีรถมารับไป
ค่ะ
วันละกี่ตันกี่ตันก็รับไปจากที่นี่รับขึ้นไปเฉพาะโรงบ่มโรงเดียว
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่โรงบ่มที่นี่โรงเดียววันก็มาร่วมสามตัน
อ๋
ต่อต่อหนึ่งวัน
โรงเดียวนะ
อ แล้วทั้งหมดมีกี่โรงบ่ม
โรงเดียว ในในในแค่
บ้านแพ้วเนี่ย
บ้านแพ้วผมไม่ทราบแต่ผมทราบแค่หมู่สองก็หมู่สองหนองบัวกับหมู่หนึ่งหนองบัวเนี่ยคิดว่าต้องถึงเกือบสามสิบโรงบ่ม
แค่สองหมู่ <chuckles>
ครับ
เป็นเป็นที่บ่ม
แค่สองหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ครับที่ผมบอกไงว่าแต่ละปีเนี่ยถึงเอ่อ
มากที่บ่มมากที่สุดว่า
สร้างรายได้เยอะมาก
ปริมาณการส่งออกเนี่ยเป็นพันตันเนี้ย
โอ้โ
มันเป็นพันตัน
พันตันเฉพาะอกร่องเนี่ย
ฮค่ะ
ครับ อกร่องนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ออกมาระยะเมื่อประมาณสักสามสี่วันที่แล้วเนี่ยจะออกเยอะมากวันถึงสามสิบตันยี่สิบกว่าตันสามสิบเท่าออกร่อง
ค่ะ
วันละนะ
ค่ะ
ออกมากตอนนี้เริ่มถอยนิดๆตอนนี้เพราะว่าผลผลิตจะน้อยลงแหละเพราะสอย
ค่ะ เห็นอย่างงี้เป็นเข่ง เข่งนี่หนักเท่าไรคะเนี่ยแต่ละเข่งอ๋อเข่งหนึ่ง
สิบกิโลครับสิบกิโล
สิบกิโล
ประมาณสิบกิโล
แต่อันนี้คือ คือไซซ์ที่ใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะบ่มมา
ฮะฮะไซส์ใหญ่ คือคือได้
นี่คือ สามคืน
คือได้คอร์สของมันแล้ว
สุก
สุกได้คอร์ส
สวย
สามคืน
ค่ะเห็นบอกว่าร้านข้าวเหนียวมะม่วงดัง
มีไซส์ใหญ่สุด
ๆ ในกรุงเทพนี่มารับที่นี่ทั้งนั้นท่านผู้ชม
<laughs> ใช่
ครับมารับ
ใช่ครับ
เพิ่งมาทราบความลับว่า
มารับจากบ้านแพ้ว
<laughs>
ต้นทางอยู่ที่นี่นี่เอง
ครับต้นทางอยู่บ้านแพ้วครับ
ใช่
ค่ะ
นี่คือ
มีความสุขไหมคะ เป็นเกษตรกรอยู่ที่บ้านแพ้วเนี่ย
ผมว่าเป็นมีเป็นเกษตรกรผมว่าเป็นชีวิตที่ของเราอิสระ
อืม
แล้วเราจะทำเราอยู่กับต้นไม้เป็นนายตัวเองแล้วเราก็อยู่กับต้นไม้แล้วมีความสุข
เป็นนายตัวเอง ค่ะ
ร่มรื่น
ค่ะ
เราเคยไปอยู่ที่เป็นตึกเป็นอะไรผมอยู่ไม่ได้เพราะผมอยู่เกษตรกรเด็กๆตั้งแต่ผมเด็กเกิดมาผมเกิดที่นี่แล้วผมก็ทำที่นี่
ค่ะ ค่ะ ชีวิตคือการทำการเกษตร
ใช่
เกษตรคือชีวิต
ชีวิตผมเกษตรมาตลอดทำเกษตรมาตลอดจนเป็นผู้ใหญ่บ้านจนมาก็อยู่กับเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพวกเราในกลุ่มของตำบลหนองบัวในอำเภอบ้านแพ้วพวกเราเนี่ยก็ได้จากมะม่วงมะนาวผลไม้บ้านแพ้วทุกตัวณเวลานี้ก็มีอันดับรองไปก็อีกก็คือน่าแนะนำก็คือลำไย
ค่ะ
ลำไยบ้านแพ้วดีมาก
ค่ะ ไม่เพียงแต่ผู้ใหญ่ท่านเดียวนะคะ แต่ว่าเกษตรกรหลาย ๆ คนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับการเกษตรมาตั้งแต่เด็กจนโตจนเป็นผู้ใหญ่ สืบทอดรุ่นต่อรุ่น ก็มีอีกหลาย ๆ ท่าน อีกหลาย ๆ บ้าน อีกหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานของดีเกษตรเสียเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูรายละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
เกริ่นสักนิดหนึ่งของดีเกษตรเนี่ยเฉพาะมะม่วงหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าทั้งหมดเลยคะ
ไม่ใช่ครับ นอกจากมะม่วงแล้วเนี่ยเราก็ยังมีมะพร้าวน้ำหอมที่ขึ้นชื่อของเรานะครับ
ค่ะ
มีองุ่น
ค่ะ
นะฮะลำไย นะครับแล้วก็ปลาสลิดที่เรามีมากที่สุดในประเทศไทยในโลกเลยก็ได้ว่า
ชมพู่
ค่ะ
ได้นะฮะปลาสลิดนะครับชมพู่นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์โอ
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งอะไร
ท็อปแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะฮะที่เป็นขึ้นชื่อของอำเภอบ้านแพ้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็จะเอามาจัดงาน
เอามาจัดในงานนี้
แต่เห็นว่าจัดงานเนี่ยก็จะไปจัดงานที่สถานที่สำคัญค่ะก็คือจะได้ไปไหว้พระ
ครับ
ที่คู่บ้านคู่เมืองบ้านแพ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเชิญท่านนายอำเภอไปพูดคุยในสถานที่จัดงานของดีเกษตรกันนะคะ แต่ว่าต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะ
ครับ
ครับครับ
คะ ที่นำชมแล้วก็ให้ความรู้เรื่องวิถีชีวิตเกษตรกรค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
พักกันสักครู่เดียวนะคะ รายละเอียดที่ท่านนายอำเภอจะเล่าให้ฟังอยู่ในช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมาค่ะ